moment วันแรกที่อยู่ด้วยกันแล้ววันทุกวันนี้ก็ยังไม่เปลี่ยน
อ๋อย้อนกลับไป ย้อนกลับไปตั้งแต่วันแรกเลย
อืม
อืม เป็น moment ที่เขาจะชอบชอบเต้นอะไรแบบตลกตลกแล้วกัน
อืม
ถือว่าเป็น moment ที่น่ารักดีอะไรอย่างงี้คุณคุณชอบเต้นไงอ่ะลองสักหนึ่งเพลงไหมล่ะ
อ๋อโอเค อ่ะนั่นผมว่าแล้ว
<laughs> เราเล่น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 
ไม่พลาดหรอก
เราเล่นนะเราเล่นครับชุดมันไม่อำนวยเนาะ
<laughs> มันไม่ได้จริงเดี๋ยวเสื้อมันขาด
อ่ะมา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  <laughs>
เดี๋ยวเสื้อมันจะขาดไม่ได้
อ่าไม่ได้อืม
เราเต้นแรงเราม้วนหน้าม้วนเสื้อเอาข้างล่างในพื้น
เล่นลายใหญ่เหรอเราอ่ะ
ลายใหญ่ลายใหญ่
เราต้องเล่นลายใหญ่ครับ
นี่ไงสู้ไหมอะลายใหญ่
<laughs>
สู้ไหมเต้นลายใหญ่อ่ะ
<laughs> เออ
เอาเฟิร์สอะ
ครับก็ วันแรกที่เจออย่างที่ผมเคยบอกไปก็คือเขาจะเป็นคนที่สุขุมนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยเท่ๆคูลๆวันนี้เขาก็ยังเป็นอยู่ฮะแบบเนี่ยเห็นไหมเขาก็ยังแบบว่าดูแบบ
ไม
หล่อ่เท่เดินไปแล้วคนต้องกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบว่า ก็ยังทุกวันเนี้ยเขาก็ยังแบบว่าเป็นแบบ feel นี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผม เหมือน
จริงเหรอ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
พูดน้อยแต่ว่าต้องรอเขาแบบต้องรอ cut โป๊ะอย่างงี้เขาจะแบบ เลยครับ
แต่เฟิร์สนี่คนละขั้วกับซีรีส์เลยใช่ปะ
เฟิร์สจะเป็นคนเงียบครับจะเป็นคนสุขุมนุ่มลึก ครับผม
<laughs> ทำอะไรทั้งวัน
ขอบคุณกันไปแล้วเล่า moment ประทับใจกันไปแล้วมันมีบางอย่างที่บางครั้งอ่ะมันมันมันไม่กล้าพูด
ครับ
อ
อื
ื
ม
ก็คือคำขอโทษ
ม
อยากจะขอโทษอะไรกันไหมที่แบบยัง
ฮะ
อืม
ไม่มีโอกาสได้ขอโทษก่อนหน้านี้ตั้งแต่รู้จักกันมาตั้งแต่ร่วมงานกันมาอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
อืมมีอะไรที่อยากขอโทษกันไหมที่ยังไม่มีโอกาสได้พูด
นะ คุณจะก่อนหรือผมจะก่อน
ผมก่อนก็ได้
อ่าได้
ขอโทษที่เวลาเวลาเข้าซีนอะไรแบบนี้
อืม
มันเป็นช่วงที่ทำสมาธิแต่ว่าผมจะเป็นคนที่แบบ มันเป็นซีน เอ็น ซี อะเนาะ
อืม
เราจะว่ามันต้องทำเขาต้องทำสมาธิไงผมก็ต้องแบบจิ้มต้องแบบต้องอะไรทำให้เขาแบบหลุดยิ้มอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นบางทีเขาอาจจะตั้งใจมาก
อ๋อผมคิดออกแล้ว อ่าเออเออเออ
อืม
จนเรารู้สึกว่าเอออาจจะไปแกล้งเขาเขาแบบโอ้เสียความตั้งใจหรือว่าเสียสมาธิอะไรไปก็ขอโทษครับผม
อ๋อครับดีมากครับลูก
ขอโทษครับผม
เออขอโทษที่พูดขอโทษ
ไหว้พระเถอะลูก
<laughs> เฟิร์สอะไรอยากขอโทษอะไรจาไหมฮะ
ฮะ ผมก็คงก็คงเป็นเรื่องจิปาถะทั่วไปครับผมเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบว่าค่อนข้างจะเอาแต่ใจนิดนึงเป็นคนที่เอาแต่ใจ แบบว่าเป็นคนที่แบบว่า
วันวาเลนไทน์
จุกจิกจุกจิกนิดหน่อยนะก็คือแบบว่าไม่ค่อยเอาละอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอาจจะขอโทษที่แบบว่าอาจจะเรียกเรียกว่าเป็น ทำให้เขาหงุดหงิดละกันแบบอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเขาก็จะแบบเฟิร์ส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 อยู่ดีก็คือ <laughs> มันก็กลายเป็นว่าเราติดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเออแบบต้องคอยมานั่งง้อคอยแบบเอ้ยเฟิร์สเอาอะไรไหมเฟิร์สแบบเอ้ยเป็นไรเปล่าคอยทักคอยถามตลอดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เออขอโทษละกันเราจะแบบว่าไม่ดื้อไม่ซนแล้ว
เอ่อ อืม
อืมประมาณนั้น
แสดงว่าเขาตามใจเรา
ใช่ค่อนข้าง <laughs> เขาเป็นคนแต่โอ้โหทุกคนจะแบบจะ
ตามใจและ spoil
spoil อีกแล้วนะอย่างเงี้ยบ่อยๆก็เราก็อ่ะก็ชอบครับเราชอบให้
อืม
spoil
ไม่เคยงอนกัน
ถ้าเฟิร์สไอ้ไอ้ถ้าจางอนเรารู้มั้ย
รู้ครับเราเราอยากให้เขาเราเราตั้งใจเขาไอ้นี่อยู่แล้วเวลาเขาแบบเอ้ยเฟิร์สเป็นอะไรล่ะอ่าได้ได้เข้าทางเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนนับครั้งได้เลยว่าเราง้อเขากี่ครั้งแต่ว่าเขาเขาง้อเรากี่ครั้งเรานับไม่ได้เพราะมันเยอะมาก
ผมใช่เพราะผมผมเหมือนผมติดอะไรอย่างงี้มากกว่าก็เลยเนี่ยก็เลยอยากจะขอโทษที่แบบว่าเออ
เราอืมเราดูจากอะไรถ้ารู้ว่าอ่ะจามันงอนละอย่างเงี้ยเราดูจากอะไร
เพราะเขานิ่งเสมอต้นเสมอปลาย
เขาจะสุขุมแบบ
ขั้นสุด
มันมีขั้นกว่านี้อีกเหรอ
โอ้ เหนียวแน่นนะพี่
ไม
อย่างนั้นคือ
่
อืมเลยเราก็จะอ๋ออ่ะแต่ว่าเราก็จะแบบค่อยๆอ่ะแบบว่าค่อยๆแบบสะกิดค่อยๆแบบอะไรเคลียร์ๆอย่างเงี้ยแต่แบบ
อืม
สุดท้ายเดี๋ยวเขาจะหายเองหายงอนเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็ติดนิสัยไงก็เออก็ อยากขอกราบขอโทษ
เราคิดเราคิดไหมว่าเราจะเข้ากันได้ขนาดนี้เพราะแต่ละคนก็เหมือนไปแบบคนละขั้ว
คนละขั้วใช่ไหมครับ
เออ
มันเหมือนที่จาเคยบอกอะไรนะหาดทรายต้องมีทะเลทะเพราะเพราะมันมันจะไม่เป็นทะเลอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันมันเข้ากันในความที่แบบไม่ลงตัวแบบผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเหมือนเป็นธรรมชาติที่แบบ ไปเองอะไรเงี้ยพี่มันมันไม่ต้องแบบคิดว่าแบบตรงเนี้ยมันถึงจะเข้าล็อกนี้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เหมือนมันไปกันเองไปด้วยด้วยธรรมชาติด้วยเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
เออคิด ตอนนี้ขอคำขอขอขอคำถามอีกทีนึงครับผมไม่เก็ต
คำถามคือว่าคิดไหมว่าเราจะเข้ากันได้ขนาดนี้
อ๋อ
อืม
คือ ผมว่าเรื่องเรื่องนี้ผมไม่ได้ผมไม่ได้โฟกัสเลยมันโฟกัส
อืม
การที่แบบเราปล่อยไปตามเวลามากกว่ามันเหมือนว่าเรา เราต้องเรียนรู้แน่นอนว่าเราเรารู้จักสิ่งใหม่ๆรู้จักเขารู้จักอะไรเงี้ยมันก็ต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ยครับก็
อืม
ไม่ได้โฟกัสเลยว่าแบบว่าอะไรแบบเนี้ยครับ
อืมใช่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เราไม่ได้คิดว่าแบบต้องยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไปของมันเอง